สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะเจอกับเพจสายแดกอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาก็มา กินข้าวกันเนาะพี่น้องกับ อ่าแมลง เนาะนักร้องใต้ดินพี่น้องนี่เนาะนักร้องใต้ดินแล้วก็ นี่เลย มีแจวเนาะพี่น้องเฮ็ดแจวเฮ็ดแจวนำแล้วก็ อ่ากัวนำเนาะอ่าพี่น้องก่อนสิกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อแนะนำนี่เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเปปโปซีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแล้วเนาะสามมื้อกินเทื่อนึงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่กินกับอ่าน้ำร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ กับหนึ่งซองพี่น้องนี่เนาะนี่เลยใส่แดกกินตลอดเนาะนี่ สามสามมื้อกินเทื่อนึงก็ได้เนาะพี่น้องนี่ขับถ่ายสะดวกเนาะลำไส้เฮามันจะได้แบบสะอาดเนาะพี่น้องเนาะอ่ามากินกันเลย ข้าวเหนียวได้พี่น้องมื้อนี้ นี่เลยจ้ะหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เห็นบ่นี่อายออกต้วนๆเลยพี่น้องเลย นะ ขอบคุณสนับสนุนคนสนับสนุนก็คือป้ากับลุง <laughs> ที่อำนาจเจริญพี่น้อง ฝากฝากแมลงมาให้หลานกินเนาะอืมพี่น้อง หลายคัก แต่แดกก็เออคืออยากกินเนาะยังน้อยกินตลอดเด้เนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้องอืม มะแข้งพี่น้องเลย อืม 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 พี่น้อง ผักกัดหน้า อืมแซ่บคักพี่น้องอืม พริกโดด อืมแมงจีซ้อนนำพี่น้อง ใช่ค่ะ อืม ผักชีลาว เป็นยินสายแดกอยู่มั้งพี่น้อง ลืมใส่ไหม อืมพี่น้องเลย เฮ็ดแจ่วได้ไหนบ่ อ่ากับหมกพี่น้อง หมกกระเทียม หอมแดง จะแดกก็ใส่ขิงหน่อยนึงเด้อน้อง มันหอม ก็มีรสชาติแบบเผ็ด เผ็ดน้ำพี่น้องเลย อืม อืม เข้ากันมากเลย นานๆได้กินได้พี่น้อง ซื้ออยู่กรุงเทพก็แพง บักพริกอ่อนนะพี่น้อง เผ็ดบ่พอ ใส่พริกอ่อนอีก คืออยากกินสมผัก